เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนละกันที่มันว่างอ่ะพอมันว่างก็ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็เลยตัดสินใจว่าไปเที่ยวบ้านเกิดของเพื่อนกันละกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าไปเที่ยวบ้านเกิดของเพื่อนครับ ประสบการณ์สยองขวัญไปเที่ยวบ้านเกิดเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องของคุณจุนโกะคุณจุนโกะเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่งซึ่งกลุ่มคุณจุนโกะประกอบกันด้วยทั้งหมดห้าคนซึ่งในห้าคนเนี้ยจะมีคุณจุนโกะเอโกะมีบีโกะซีตะและดีสุเคะทั้งห้าคนเป็นเพื่อนชมรมเดียวกันแล้วก็ตกลงกันว่าเราห้าคนจะไปเที่ยวบ้านเกิดของเอโกะกันในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนบ้านที่ทุกคนไปนอนพักที่บ้านของคุณเอโกะนะมันเป็นบ้านเก่าซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีใครอาศัยอยู่ละจะอยู่กี่วันก็ได้จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้คือนอนกันเองห้าคนอยู่ไปเลยบ้านหลังนั้นมีเงื่อนไขเดียวก็คือทำความสะอาดบ้านด้วยแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยคือตัวบ้านอ่ะค่อนข้างจะทำเลดีด้วยอยู่ใกล้ทั้งภูเขาใกล้ทั้งทะเลแล้วก็ใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยไอ้สามทางเนี่ยที่บอกว่าไปภูเขาไปทะเลไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช้เวลาขับรถไม่กี่นาทีก็ถึงเป็นทำเลที่เหมาะมากๆที่กลุ่มวัยรุ่นจะไปนอนค้างคืนแล้วก็ปาร์ตี้ hang out กันคือในคืนแรกที่ไปพักมาถึงเย็นเนาะก็ช่วยกันทำอาหารเย็นกินกันอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเล่นดอกไม้ไฟเริ่มเล่นอะไรกันตามสไตล์หน้าร้อนญี่ปุ่นและในคืนต่อมาก็คือพออยู่มาทั้งวันมันไปเที่ยวเล่นนั่นเที่ยวเล่นที่นี่กันพอตอนถึงเวลาเริ่มดึกก็เริ่มไม่มีอะไรทำแล้วพอนอนคุยเล่นกันนอนกินนั่นกินนี่กันจนเวลาเริ่มเลยเที่ยงคืนอยู่ดีเพื่อนคนหนึ่งก็เสนอขึ้นมาว่าเฮ้ยไปทดสอบความกล้ากันไหมโดยคนที่เสนอคือไอซีตะซีตะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งกล้าเขาเรียกอะไรไม่กลัวไม่กลัวอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือตัวจุนโกะกับตัวเอโกะรีบปฏิเสธเลยว่าไม่เอาพวกฉันกลัวคือถ้าใครอยากไปไปกันเองเลยแต่ไอซีตะกับดีซูเคะก็พยายามจะแบบขยันขยอให้แบบว่าเฮ้ยไปเฮอไปเฮอแบบไปด้วยกันซี่อะไรอย่างเงี้ยตัวของจุนโกะกับเอโกะก็แบบไม่เอาไม่เอาแต่สุดท้ายสองคนนั้นก็แบบบังคับกึ่งๆบังคับพร้อมกับบอกวิธีการว่าเนี่ยคิดมาแล้วว่าจะไปทดสอบความกล้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตัวซีตะก็นำเสนอมาว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบความกล้ากันนะโดยจะแบ่งเป็นสองทีมแล้วเห็นเนี่ยศาลเจ้าป่ะศาลเจ้าที่อยู่ไม่ไกลบ้านอ่ะนั่นแหละนั่นแหละใช้เวลาเดินประมาณแค่สิบนาทีอันนั้นแหละเราใช้ที่นั่นอ่ะเป็นที่ทดสอบความกล้ากันโดยจะให้ทีมแรกเดินไปที่ศาลเจ้าก่อนแล้วเอาสิ่งของชิ้นหนึ่งเดี๋ยวจะตกลงกันนะว่าจะเอาอันนี้เป็นอะไรก็ได้นะครับเช่นอาจจะเป็นจานแก้วชามถ้วยอะไรก็ตามแต่ให้ทีมแรกเอาไอ้สิ่งเนี้ยเออไปวางที่ศาลเจ้าเว้ยแล้วก็เดินกลับมาและไอ้ทีมสองอ่ะก็จะมีหน้าที่เดินไปเก็บสิ่งนั้นกลับมาที่บ้านเนี่ยวิธีการทดสอบความกล้าพวกเขาก็คือเรียกง่ายๆว่าเดินไปศาลเจ้าตอนกลางคืนแหละวิธีตั้งกฎตั้งอะไรเพื่อเป็นการยืนยันว่าไปกันจริงๆนะอย่างนั้นนะไม่ได้แอบไปที่อื่นนะหรือหนีอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยหลังจากที่ไอซีตะนำเสนอว่าจะไปศาลเจ้าเอโกะมันหน้าซีดเลยเว้ยและเอโกะก็รีบพูดห้ามเลยว่าอย่า อย่าไปศาลเจ้านั้นนะคือคนแถวเนี้ยไม่มีใครกล้าไปเลยสักคนคือตอนเด็กๆอ่ะพ่อแม่จะบอกเสมอว่าที่นั่นอ่ะคือที่ต้องห้ามคือห้ามไปเด็ดขาดคือห้ามไปเด็ดขาดเลยตัวซีตะกับดีซูเคก็ไม่ได้สนใจคำเตือนของเอโกะนะและเถียงไปด้วยว่าถ้าโลกนี้มันมีผีวิญญาณจริงอ่ะก็ให้มันออกมาดิเออทำไมต้องกลัวขนาดนั้นวะเดี๋ยวพวกกูไปเองก็ได้ถ้าไม่ไปพอพูดจบปุ๊บไอซีตะกับดีซูเคก็เดินจากบ้านไปเลยเว้ยไม่เถียงไม่อะไรต่อละตัวจุนโกะกับเอโกะแล้วก็ไอบีโกะเนี่ยรอคือไม่ไปด้วยไม่เล่นด้วยนั่งรอที่บ้านจนเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วอะไอซีตะกับไอดีซูเคก็ยังคงไม่กลับมาเว้ยอย่างที่บอกระยะทางการเดินไปศาลเจ้ามันแค่มาสิบนาทีไปกลับก็แค่ยี่สิบนาทีตัวจุนโกะก็เลยลองโทรศัพท์เข้าไปที่โทรศัพท์ของซีตะกับดีซูเคโทรติดนะโทรติดปกติเลยแต่ไม่มีใครรับสายเอโกะเริ่มเห็นท่าไม่ดีละเอโกะวิ่งไปหาบ้านของคุณอีคุณอีเนี่ยเป็นญาติที่อยู่บ้านใกล้ๆกับบ้านของเอโกะวิ่งไปที่บ้านคุณอีเพื่อขอความช่วยเหลือเอโกะก็ทุบประตูปัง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 คุณอีคุณอีเนี่ยเพื่อนหนูอะไปลองของกันที่นี่นี่นี่เนี่ยที่ศาลเจ้านี้หลังจากคุณอีได้ฟังเรื่องราวจากเอโกะสิ่งที่อีทำไม่ใช่แบบว่าเอ้าที่ไหนยังไงเดี๋ยวไปช่วยอะไรเงี้ยอีแม่งตบหน้าเลยเว้ยเพี้ยทำไมไม่รู้จักห้ามสองคนนั้นคืออีโมโหมากทุกคนก็ช็อกเนาะแบบเฮ้ยทำไมทำไมถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือเอออีก็บอกกับเอโกะบีโกะจุนโกะว่าไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวจะไปเรียกคนอื่นให้มาช่วยคือตอนเนี้ยน่าจะสายไปละน่าจะทำอะไรไม่ได้ละพวกเธอรอที่นี่แหละเดี๋ยวจัดการเองไอ้คุณอีก็รีบออกจากบ้านไปจนเวลาผ่านไปอีกประมาณสองชั่วโมงคุณอีกลับมาบ้านพร้อมกับใบหน้าเคร่งเครียดเลยแบบโอ้โหเคร่งเครียดเลยคุณอีพูดต่อว่าตอนเนี้ยคุณฟูจิตะตัวละครใหม่นะคุณฟูจิตะกำลังทำพิธีปัดรังควานให้อยู่แต่ดูท่าทางคงจะไม่หายไปปกติทั้งคู่ละเพื่อความสบายใจเอโกะบีโกะจุนโกะเดินไปที่อาคารเสริมของบ้านคุณอีนะแล้วก็ไปให้คุณฟูจิตะทำพิธีปัดรังควานให้ด้วยคือทั้งสามคนก็เดินไปที่อาคารเสริมเนาะเพื่อจะไปหาคุณฟูจิตะพอวินาทีที่เปิดประตูห้องเข้าไปอยู่ดีๆความรู้สึกสิ้นหวังเออมันโถมเข้ามาใส่ทั้งสามคนเลยเว้ยทั้งสามคนน่ะที่ได้รับความรู้สึกสิ้นหวังโถมใส่เห็นซีตะกับดีซูเคะกำลังถูกมัดอยู่นะแล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างยัดไว้ในปากทั้งซีและดีทั้งซีตะดีซูเคะนั่งเหม่อตาลอยแบบไม่ขยับเขยื้อนเลยเว้ยคือนั่งนิ่งแบบเออใช้คำว่าขอโทษใช้คำว่าคำว่าเออคือเขาเรียกว่าอะไรไร้จิตวิญญาณไปเลยแล้วพอไอ้สามคนเห็นอย่างนั้นใช่ปะก็พยายามเดินเข้าไปใกล้นะเพราะว่าต้องไปทำพิธีปัดรังควานต่อคือแค่พอสามคนมาเดินเข้าไปใกล้ความรู้สึกอยากจะตายอ่ะเออนอกจากความสิ้นหวังมันมีความรู้สึกอยากจะตายอ่ะผุดขึ้นมาในหัวเลยเว้ยไอ้ความรู้สึกนั้นนะมันกระจายไปทั่วทางล่างเลยและความหดหู่ความเหงาหงอยอะไรก็ตามแต่มันแบบมันถาโถมจู่โจมเข้ามาพอคุณฟูจิตะที่เป็นคนปัดรังควานเห็นแบบนั้นนะก็เริ่มรู้สึกไม่ดีก็เลยชิงอธิบายก่อนเลยว่าไม่มีใครรู้นะว่าปีศาจมันเข้าไปสิงอยู่ศาลเจ้านั้นแต่เมื่อไหร่ไอ้ปีศาจตนนั้นเป็นผู้หญิงถ้ามันได้ถูกใจผู้ชายคนไหนมันจะลักพาตัวไปอยู่ด้วยที่ผ่านๆมามีผู้ชายหลายคนละที่ไปที่ศาลเจ้านั้นแล้วก็มีสภาพแบบเนี้ยแบบไอ้สองคนเนี้ยซึ่งสองคนเนี้ยตอนที่คุณฟูจิตะไปเห็นที่ศาลเจ้า มันนอนตาเหลือกน้ำลายยืดอยู่ที่บันไดศาลตัวของฟูจิตะพยายามเอากลับมาแล้วก็ทำพิธีปัดรังควานปัดรังควานให้แต่เหมือนจะสายไปละและที่พวกเธอสามคนเนี่ยรู้สึกหดหู่หรืออะไรเมื่อตอนเข้าไว้ใกล้มันเป็นเพราะว่าปีศาจได้เข้าไปสิงร่างไอ้สองคนนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากฟูจิตะเล่าเสร็จก็บอกว่าทั้งสามคนนั่งลงก่อนเดี๋ยวจะทำพิธีปัดรังควานให้ในพิธีปัดรังควานนอกจากคุณฟูจิตะแล้วมันยังมีคนมาช่วยอีกประมาณห้าคนโดยทั้งหมดทั้งหกคนเนี่ยจะยืนล้อมตัวซีตะดิซุเคะเอโกะบิโกะและจุนโกะไว้คุณฟูจิตะกำชับว่าห้ามพูดห้ามทักห้ามลืมตาจนกว่าตัวคุณฟูจิตะจะบอกว่าลืมตาได้นะคุณฟูจิตะก็เริ่มเริ่มทำพิธีปัดรังควานไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มทำพิธีแต่ตอนที่จุนโกะแบบอยู่ดีๆมันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนสมาธิมันหลุดมันมีเสียงคนมากระซิบที่ข้างหูว่าถ้าแกเข้ามายุ่งฉันจะทำให้แกเป็นเหมือนพวกมันซึ่งไอเสียงที่กระซิบข้างหูมันเป็นเสียงของผู้หญิงตัวจุนโกะแบบสะดุ้งมือปิดหูเนี่ยแบบด้วยความตกใจแล้วก็กลัวและในเวลาเดียวกันที่เอามือปิดหูจุนโกะรู้สึกได้เลยว่าด้านหลังมันกำลังมีใครบางคนยืนค่อมตัวเองอยู่เว้ยจุนโกะพยายามจะอดทนแล้วก็ตั้งสมาธิให้มากที่สุดพยายามจะไม่ฟังไม่พูดไม่ลืมตาจนกระทั่งได้ยินเสียงคุณฟูจิตะพูดว่าเสร็จพิธีแล้วเอโกะบีโกะและจุนโกะลืมตาขึ้นมาแล้วก็รู้สึกโหโล่งอกทันทีเลยตัวซีตะกับดีซูเคะก็ดูดีขึ้นประมาณหนึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จนะจากคนเฮฮาสนุกสนานอย่างที่บอกเนาะเป็นคนไม่ไม่กลัวอะไรกล้าๆบ้าๆหน่อยกลับกลายเป็นคนนิ่งเงียบเว้ยแล้วก็ไม่พูดไม่จาเลยไม่โต้ตอบใครทั้งนั้นหลังจากทำพิธีเสร็จพ่อแม่ของซีตะกับดีซูเคะก็มาพาตัวสองคนนี้ไปแล้วก็ทำการพาไปบำบัดจิตที่โรงพยาบาลต่อหลังจากทำพิธีเสร็จคุณฟูจิตะก็ได้บอกกับเอโกะบีโกะแล้วก็จุนโกะว่าตอนทำพิธีพวกเธออดทนได้เก่งมากเลยนะพวกเธอรู้ไหมว่าระหว่างทำพิธีมันมีผู้หญิงเดินไปเดินมารอบๆตัวพวกเธอนะแล้วก็พยายามจะพูดคุยกับพวกเธอด้วยตัวของจุนโกะที่บอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบใช่ไหมก็ได้ไปคุยกับเอโกะแล้วก็บีโกะหลังจากเสร็จเรื่องราวเนาะว่ามึงได้ยินเสียงคนกระซิบเหมือนกันปะเอโกะบีโกะก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันนั่นแหละหลังจากเหตุการณ์วันนั้นจบลงปุ๊บทุกคนต่างก็กลับบ้านทันทีจากตอนแรกที่อยู่บ้านแบบหน้าร้อนยาวๆอะไรเงี้ยกลายไปกลับบ้านกันหมดเลยปัจจุบันจุนโกะยังคงเสียวสันหลังทุกครั้งนะเมื่อเวลามีใครแบบกระซิบที่หูหรือพูดจาเบาๆเออมันก็เป็นแผลฝังใจให้ตัวจุนโกะแล้วตัวซีตะกับดีซูเคะก็ต้องทำการรักษาอาการทางจิตยาวๆกว่าจะเป็นปกติก็โหหลายปีเนี่ยเรื่องนี้ซอยรู้อย่าซนห้ามก็คือห้ามอย่าดื้ออย่าดื้อ